ครับผม สวัสดีครับ ร้านบ่ทันเปิดบ่ครับ อ้าย ร้านบ่ทันเปิดบ่ครับนี่ ฮะ เบิ่งให้แหน่ โอ้ โอ้ บ่ทันเปิดดอกครับ บ่ทันเปิดดอก คันแนวนี้บ่ทันเปิด อย่าไปแยะเด้อครับเด้อ โอ้ บ่แม่นเจ้าของร้านบ่เย็น โอ้ อ้ายบ่แม่นเจ้าของร้าน โอ้ อ้ายมาพักผ่อนอยู่นี่บ่ครับ โอ้ อ้ายมาพักผ่อนอยู่นี่ ขอโทษด้วยครับ ถามชื่ออ้าย อ้ายชื่อหยังครับผม แม่นชื่อเบี้ยวบ่ครับ ฮะ ชื่อมีสองพยางค์บ่ครับ สามตัว โอ้ ชื่อมีสามตัว ครับ ครับผม ครับผม มานอนพักผ่อน เอายำอีหยังน่ะ ใส่บ่ครับ ผักอีเลิศ ยำผักอีเลิศ ยำเฮ็ดหยังครับ มันแซ่บบ่ครับ โอ้ มันแซ่บครับผม ได้กินข้าวไปครับนี่ บ่ทันได้กิน เอาบ่ ผมสิหากินมาให้ครับ
เอาอยู่
เอาอยู่เนาะครับเนาะ เหล้าเอาอยู่บ่เหล้า
บ่
บ่เอาเหล้า เอานมกับยิ่งกินแม่นบ่
นมน้อยบ่
นมน้อยหยัง เอายี่ห้อหยัง
เหลียง
ฮะ
เหลียง
ยี่ห้อเตียง
เหลียง
ไมโลโอวัลตินจังซี่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ นมถั่วเหลียง อ๋อ เว้าคำว่าเหลียงซื่อๆ คือนมถั่วเหลียงแม่นบ่ นมถั่วเหลียงบาด ยังกินเอาหยังครับ ยังกิน ปิ้งไก่เอาบ่
สองกล่องบ่
สองกล่องครับ บาดปิ้งไก่เฮาเอาบ่ ปิ้งไก่
บ่
บ่เอา เอาแต่นมสองกล่องบ่ครับ
ครับ
ครับผม เป็นนมถั่วเหลียงแม่นบ่นี่ เหลียงซื่อๆ นี่ แปลว่าถั่วเหลียงแม่นบ่
ครับ
โอเคเนาะครับเนาะ ชื่อเฮาบอกพี่น้องแหน่ครับ คันบัดเทื่อเพิ่นอยากซื้อให้
จากตามนบ่
ชื่อตามนบ่ครับ โอ้ อ้ายลาวชื่อตามนเนาะครับเนาะ อ้ายลาวชื่อตามน เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตไปซื้อนมให้ก่อน แต่ว่ากินผักอีเลิศมันแซ่บดีครับผม
ครับ
โอเคครับ โอเค เข้าใจ เดี๋ยวไปซื้อนมก่อนพี่น้องผม เดี๋ยวไปซื้อนมมาให้ไอ้ตามนก่อนเนาะครับเนาะ ครับผมว่ามันเจ้าของร้าน โอ้ย บ่แม่นพี่น้องผม ขออภัยหลายๆ อ้ายเอ้ย ครับ มีนมไวตามิลบ่ครับ นมถั่วเหลียงหื้อเหลียงเหลียงวะนี่
มี มี
ไอ้คำว่าเพิ่นบอกว่าไอ้เอานมหยัง ผมถามเพิ่นสิกินนม เพิ่นบ่กินเหล้า แล้วเพิ่นว่าเหลียงเหลียงว่าซั่น สิแม่นนมถั่วเหลียงบ่
สิแม่น ไวตามิล
ห่วย เอาเป็นกล่องบ่ได้บ่ เพิ่นถือขวดสิคือบ่ล่ะสิ ฮะ ครับ ได้ครับ ได้ครับ ว่าแต่เป็นนมถั่วเหลียงเป็นกล่องซะ จักสองกล่อง เอาจักสองกล่องโอ้ยร้านค้าเฮาคือเปิดเช้าแท้พี่น้องร้านนี้ร้านอีหยังล่ะครับนี่ ฮะ โอ้ลัคนาพาณิชย์เด้อพี่น้องเด้อ หน้าโรงเรียนเฮามาใส่บริการได้เปิดตั้งแต่ตี 3พี่น้องเปิดก่อนบ่าวมีอีกจักบาทครับผม
20 บาท
20 บาทเนาะครับเนาะอันนี้ครับ ครับผมเพิ่นว่าเอาสองกล่องขนมเสียไปเพิ่นบ่เนาะเพิ่นคือว่าบ่เอาหยังล่ะเดี๋ยวเบิ่งขนมก่อนบัดเทีย ย่างหน่อยๆก็สิพอไอ้นี่ อันจักบาทครับนี่
5 บาท
เอาถึงเพิ่นบอกว่าสิบ่เอาแต่ว่ากับเพียกันตายไว้พี่น้อง ว่าบ่เอาเขาถามว่าเอายังกินบ่บ่เอาว่าซั่น
คิดเบี้ยว
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อตะม่นว่าซั่นครับ
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อตะม่น5 บาทเอาสองอันซะเอาสองอันซะเดี๋ยวกันเหนียวกันเหนียว กันเหนียวไว้โอ้เอามันเฮียก็เอาพี่น้องผม ไปเบิ่งว่าเราสิอยู่หมองหันบ่บาทนี่ประเด็นสำคัญบอกว่าให้ทาอยู่หันเด้ เอาได้แล้วพี่น้องผมอันถามว่าเอานมหยังเพิ่นว่าเอาเหลียงว่าซั่น เหลียงก็เลยเฮาตีว่าเป็นถั่วเหลียงเนาะคุณพ่อเนาะไอ้เจ้าของร้านเนาะเอาครับขอบคุณครับ เอาไปพี่น้องผม เราสิอยู่หมองเก่าบ่ประเด็นสำคัญคือหมองนี้เนาะครับเนาะคันเราอยู่หมองเก่าเฮาก็พ้อตัวเราพี่น้องคันบ่อยู่หมองเก่าก็ต้องนำหาล่ะ ซื้อตะม่นติ ไทบ้านคือบ่เอิ้นจังซี่เนาะ บ่แม่นเข้าในบ้านแล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ อยู่โอ้อยู่ครับผมอยู่ ครับไอ้ตะม่นเฮ็ดหยังครับนั่น ฮะ
เก่งแดกดู
โอ้เกียงแตกดวก อันแม่นสิ่งที่ผมซื้อมานี่แม่นบ่ครับสิ่งที่บ่าวมีซื้อมานี่แม่นบ่ เฮาก็สิได้ออกจากหน้าร้านพอดีคันเฮาบ่แม่นเจ้าของร้านบาดนี่ แม่นบ่อันนี้เดี๋ยวเบิ่งเอาให้เบิ่งก่อน ไอ้นี่นี่ไอ้นี่เขาเอิ้นอีหยังครับ ขนมบ่ขนมปังเนาะ เอาบ่บาดนี่เอาเนาะ อันนี้แม่นบ่เขาเอิ้นอีหยังเอาหยิบออกเอาโลดเอาอันใดเอา แม่นอันเหลียงบ่ครับนี่
บ่แล้ว
เนี่ย จังใดบาดจังสิเป็นสีเหลือง
ถั่วเหลือง
ถั่วโอ้นี่ถั่วเหลืองอยู่แม่นบ่ครับ
สีเหลืองสีเหลืองสิแม่น
เดี๋ยวผมอ่านเบิ่งก่อน แลคตาซอย รสหวานนมถั่วเหลืองนี่อะไรนี่ก็ได้นี่เด้นี่ในแม่นในมันบ่นี่ แม่นในมันถั่วเหลืองบ่ครับสีเหลืองๆนี่ นมถั่วเหลืองเลยครับนี่
เจ้ามันกล่องน้อยดี
โอ้ เจ้าได้กินกล่องน้อย เฮาดึกกล่องใหญ่เลยครับ ดึกกับอันนี้ให้มันแซ่บๆ ให้มันอิ่มๆ เลยครับ นมถั่วเหลืองอยู่ ผมซื้อมาเพียพร้อม ดีบ่ เอาบัดเทื่อเฮาย่างเฮาได้กินเด้
เยอะก็ดี
ครับผม ผมว่าคันกล่องน้อยมันสิบ่อิ่มเด้ เฮาผู้ใหญ่แล้วนั่นนะ เอาครับผม ดึกมันลงไป บาดนี้เฮาก็คันสินั่งตัวซะครับ บัดเทื่อเพิ่นมาเปิดร้าน เพิ่นสิให้เฮา นี่เด้อครับ ข้าวนมนำเด้อ
เพิ่นบ่ให้
เป็นหยังเพิ่นยังสิบ่ให้เฮา เพราะว่าหยังครับ ลึงเพิ่นบ่ครับ นี่เด้อ เอาไปนำนี่เด้อครับเด้อ นี่ เอาครับ ได้แล้ว มือบ่ต้องสั่นครับ กินได้ เอาเลยครับ เอาดูดมันลงไปบาดนี้ ครับผม <laughs> เอา ขนมกินให้แหน่เด้อ ขนมน่ะ โอ้ ดูดทีเดียวห้อมสิเบิดกล่องพี่น้องบาดนี้ ปานนั้นเราสิกินกล่องน้อยเนาะครับเนาะ หายใจซะก่อนครับผม หายใจซะก่อน หายใจซะก่อน มันสิหายใจบ่ออก ใช่บ่ครับ จังหวะนี่แหล้วพ่อ จังหวะนี่แหล้ว กาฝนบ่เซาดิ คนย่างบ่เซา พายุสามมื้อ ครับ อ่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองนะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจาเยียท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยครับ อันนี้ก็เป็นร้าน TL Shop ของเสี่ยเต้เจแล่ล่ะพี่น้องผม สิไปตึงแฮมันหมานนั่นล่ะ กะเพิ่นกะมาพักอาศัยอยู่นี่ คิดว่ากะ ผมไปเด้อครับ บาทเด้อ
ครับ ครับ
ครับผม กินแซ่บๆ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ยังบอกชื่อจริงได้บ่ครับ ขอชื่อจริงแหน่ ชื่อตาม่วนบ่ หรือจังใดก็ บอกบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ บอกบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ ขอบคุณครับ